สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับบีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีเปลี่ยนมารีวิวนะคะ เป็นรถอีโคคาร์กันบ้างนะคะสำหรับใครนะคะที่ใช้รถในเมืองนะคะ หรือว่าเน้นประหยัดพลังงานนะคะเน้นประหยัดค่าใช้จ่ายราคาผ่อนเบาๆนะคะ ต้องดูคลิปนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้สีสันสดใสมาพร้อมล้อแม็กแต่งเรียบร้อยนะคะ เอาไปขับเท่ๆสวยๆกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วเนาะเพราะว่ามารถมาคือสวยอยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่มองหารถยนต์นะคะนิสสันมาร์ชอยู่นะคะ ต้องดูคลิปนี้นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะคะบีรบกวนคุณลูกค้านะคะ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บีด้วยนะคะ เวลาบีลงคลิปใหม่ๆนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามชมนะคะอ่ะคันนี้นะคะเป็นนิสสันมาร์ชนะคะ สีฟ้านะคะ เป็นตัว 1.2E นะคะ CVT นะคะ เป็นรถปี 18.19 ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์แค่ 34,000 กิโลเมตร ไมล์น้อยมากๆนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้ คันนี้ถือว่าคุ้มนะคะ เอาไปใช้งานคุ้มๆได้เลยนะ ตัวนี้เดี๋ยวเราดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะไฟคู่หน้าเป็นไฟ multi-reflector นะคะ โฉมสวยๆ สีสันสดใสแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ Nissan March 1.2E CVT ปี 18.19 มาคู่กับล้อแม็กหล่อๆเลยนะคะ ดอกยางใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ในส่วนของคันนี้จะมีไฟเลี้ยวที่แก้มซ้ายแก้มขวาของตัวรถนะคะ มือจับ เป็นสีฟ้านะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็มีเบ้าตรงนี้เป็นโครเมียมให้ด้วยนะคะ สวยๆเลยค่ะ มีสปอยเลอร์หลังให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ใครมองหาอยู่รีบจองได้เลยนะคะ จองแค่ 1,000 เท่านั้นนะสำหรับรถคันนี้นะคะ จองแค่ 1,000 ใช้เงินออกรถ0 บาท ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่า ด้านในนะคะตกแต่งเป็นสีดำนะคะพลาสติกยังไม่แกะเลยนะคะ รถสภาพสวยๆเลยนะคะคันนี้เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำเป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานเครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงานนะคะ ภายในเดิมๆเลยนะคะ สวยๆคันนี้ได้เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้นะ ชอบคันนี้จองแค่ 1,000 เท่านั้นนะคะ ชอบรถคันนี้จองแค่ 1,000 บาท ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ เป็นรถยนต์ Nissan March 1.2E CVT นะคะ ปี 2018.19 นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่าย ผ่อนแค่ 6,000 ต่อเดือนนะคะ ผ่อนแค่ 6,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง ได้รถปีใหม่ไมล์น้อย ไมล์แค่หลักหมื่น แถมแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ สีสันสดใสนะคะ ไม่เหมือนใครนะคะ ใครอยากได้นะคะ รีบจองได้เลย คันนี้ยังว่างๆอยู่โทรหาบีได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 064-768-6572 หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ บีจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์ คุณลูกค้ากดแอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลรถ ขอรูปรถเพิ่มเติม ขอรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ตลอด 24 ชั่วโมง อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลนะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้าน มีรถบริการรถสไลด์ วิ่งส่งรถให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะคันนี้ ใครอยากได้ติดต่อหาบีนะคะ แอดไลน์มาก็ได้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้บีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาบีลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีต้องขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ